เธอน่ะรู้ไหมว่าใครๆเขาก็ต่างมีความฝัน อยู่ที่ใครจะทำมันได้ยังไง ถ้าเธอไม่รู้ว่าเธอจะทำมันได้ไหม ก็แค่ก้าวออกไปทำอย่างที่ใจเธอต้องการ และเธอจะรู้ และเธอจะรู้
หลังจาก ไปชมข้างบนมาแล้วนะพี่นะ น่าสนใจมากเลย คือตอนนี้เนี่ยมันคนละลุคแล้วจากข้างล่างที่เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นห้างมีร้านค้าเยอะแยะมีสินค้ามาก
ตื่นเต้นไหม อ่า
แต่ข้างบนนี่เป็นอีกแบบหนึ่งที่ต้องใช้ความใส่ใจดูแลแล้วก็เรียกว่าเป็นศาสตร์ด้วย
ใช่
ใช่แล้วคราวนี้พูดถึงเรื่องงานเรื่องอะไรละมาพูดถึงไลฟ์สไตล์ของพี่บ้าง P'Wisit เนี่ยเท่าที่ผมทราบและรู้จักเนี่ยพี่เป็นคนชอบขับรถแข่งรถ ใช่ไหมฮะ
ใช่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 
เอาเรื่องความชอบก่อน พี่ชอบรถประเภทไหน เพราะตอนนี้รู้สึกว่าจะมีซุปเปอร์คาร์คันหล่ออยู่คันหนึ่งอ่า
คือจริงๆเนี่ยถามว่าชอบประเภทไหนก็คือทุกประเภทเลยนะ
ครับ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นสี่ล้อสองล้อ
สองล้ออ๋อ
สี่ประตูสองประตูชอบหมดก็คือพูดง่ายๆว่าเรา
ครับ ครับ
อะไรที่เป็นมอเตอร์สปอร์ตอาจจะชอบ
ครับ ครับ
เหมือนรถเนี่ยเรารู้สึกว่าตั้งแต่เด็กๆแล้วเห็นรถเห็นอะไรก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนว่าเอ้ยทำไมมันดึงดูดให้เราอยากจะไปขับอยากจะเป็นเจ้าของนะ
ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าเราไม่ ในตอนเด็กๆเนี่ยมันก็จะเป็นตามสเกลว่าเหมือนตอนเด็กๆผมชอบมันจักรยานเลย
ครับ
ซื้อปุ๊บก็ บอกขอแม่ขอพ่อซื้อโตขึ้นมาหน่อยก็เป็นมอไซค์
ครับ
มอไซค์หน่อยก็เป็นรถยนต์
ครับ
ก็คือ เป็นไปตาม step ตามวัยแต่ตอนเนี้ยพอเรามีโอกาสเนี้ยทำงานปุ๊บเนี่ยผมก็
ครับ ครับ
ซื้อ อะไรที่เราชอบเราก็ซื้อเราก็ซื้อได้เราก็ซื้อแล้วก็
อืม ครับ
การแข่งรถมันก็ตามมาตรงที่ว่าพอ
อืม
เรามีรถปุ๊บเนี่ย ก็มีกิจกรรมตามขึ้นมาอย่างเช่นว่าเพื่อน
ครับ ครับ
บอกว่าเออเนี่ยไปดูไอ้นี่ไหมไปดูนู่นไหมดูกีฬาแข่งรถดูอะไรเงี้ยพอดูมาแล้วเออชอบเราอยากจะมีกิจกรรมเอ้ยอยากเอารถเราไปแข่งนะ
อืม ครับ
จะได้ใช้เวลากับรถเราใช้ performance ของเราให้มากที่สุด
อ๋อ
แต่พอเราได้สัมผัสตรงนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่ใช่ไง
อืม
เฮ้ย ต้องทำให้มันสุดนะ
ก็เลย
ก็เลยตัดสินใจ
เป็นนักแข่งเลย
ก็ไม่ถึงกับเป็นนักแข่งเต็มตัวนะแต่ว่าก็ถ้ามีโอกาสก็จะไปอะไรเงี้ย
ครับ ครับ แล้วตอนนี้พี่แข่งมากี่สนามแล้วไอ้ของพี่นี่คือ
ก็ไม่ได้
drift ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่คือเมื่อก่อนนี้มันมีตั้งแต่
เออ
drift ตั้งแต่ drag เลย
อ๋อฮะ
ผมตั้งแต่สมัยเด็กๆก็จะเป็น drag ก็เยอะกว่าเพราะว่าเรื่องในแถวบ้านเนี่ย
ครับ ฮะ
มันไม่มืออำนวยเรื่อง circuit หรือการแข่งขันอย่างอื่นก็เลย
ครับ ครับ
drag มาตลอด
ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยพอมีโอกาสมีสนามที่แถวบ้านนะแถวสงขลาเนี่ยเขามีสนามแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งที่เขาเล่นผมก็เลยไปจอยกับเขา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เลยทำให้ ชอบ
อ่า
ก็เลย เพื่อนหยุดแล้วตอนเนี้ยบางคนก็ไม่ได้แข่งแต่ผมยังชอบอยู่ก็เลย
ครับ เนี่ยก็ยังต่อเนื่องงั้นเถอะ
ก็ไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆว่า ไป ที่กรุงเทพเขาจัดงานหรืออะไรเขาก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วพอเป็นนักแข่งแล้ว แต่อีกอย่างหนึ่ง ก็คือพี่มี ตลาดไลฟ์ หรือใช่ไหมฮะมันเป็นยังไงนะพี่ช่วยอธิบายหน่อย
อ๋อใช่ใช่ก็เหมือนที่ผมบอกว่า ไอ้กลาดไลฟ์เนี่ย มันคือมันเริ่มมาจากแค่การจะจอดรถ
ครับ
คือแบบพอเรามีรถเราซื้อรถมาเนี่ยเราก็จะหนึ่งเราอยากจะจอดรถในใกล้ๆที่เราอยู่
ครับ ครับ
แล้วก็เราสามารถเข้าไปชมมันได้
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วก็
ครับ
ใส่อะไรที่เราชอบลงไปอย่างเช่นว่า อะไหล่รถหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับรถของเราของแต่งรถอะไรต่างๆก็เอาไปเก็บไว้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยพอทำปุ๊บเราใส่ของไปปุ๊บรู้สึกมันสวยไว้ก็เอาไอ้นู่นใส่เข้าไปเอานี่ใส่เข้าไปรถสวยๆไปจอด
ฮะ
ก็เลยกลายเป็นแบบเพื่อนก็มาแล้วเพื่อนชอบเพื่อนก็เลยบอกเอ้ยวันหลังเราก็นัดกันที่รวมตัวกันนะกินเหล้าเอยกิน
อืม
บาร์บีคิวปิ้งย่างอะไรก็
อื มฮะ แล้วก็สิ่งที่พี่มีกับหลายส่วนหนึ่งตรงนั้นเนี่ยทำให้พี่มีความสุขกับมันด้วยเนาะ
ใช่ ก็ไปเดิน
ฮะ
ไปชม
ครับ
เอารถไปจอด
ครับ
นั่งคุยกับเพื่อนนัดเพื่อนทุกอย่างมันลงตัวดี
ฮะ แล้ว แล้วในกลุ่มของซุปเปอร์คาร์ที่สงขลานี่ตอนนี้มีเยอะไหมครับพี่วิสิต
มีเยอะนะเดี๋ยว
ครับ
นี้แบบ พอยิ่งแบบรวมกลุ่มกันอย่างเงี้ยทุกคนก็อย่างแบบ
อืม
จากบางคนเนี่ยเขาอยากจะซื้อนะแต่ว่าเขา
ครับ ครับ
รู้สึกว่าไม่มีเพื่อนขับอ่ะภูเก็ตไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ได้ซื้อแต่พอ
อืม ครับผม พอเราได้ขับกับเพื่อนแล้วก็มันก็โอเคใช่ไหม
ใช่ มันว่าเออเนี่ยมีกลุ่มแล้วเว้ยจะไปไหนมาไหนก็ด้วยกันได้อะไรเงี้ยเพื่อนก็เลย
อืม ครับ
ทำให้แบบมันกับต้องมีคนนำอ่ะพอมีคนนำปุ๊บตอนนี้ตามมันเป็นแถวเลยตอนนี้เยอะมาก
ได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมต้องขอไปลองขับ 911 Turbo S Porsche ถูกต้องไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
ให้ขับไหมเนี่ย <laughs> ดูลังเลดูลังเลโอเค
ได้เลยพี่
ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ต้องขอขอบคุณพี่วิสิตมากๆนะครับ ที่พี่ให้ความรู้ทั้งการบริหารธุรกิจแล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์กับวัยรุ่นในการที่จะใช้ชีวิตในไลฟ์สไตล์ของการจะเป็นนักขับนักแข่งก็ดีเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยด้วย
นี่ครับ ครับ
ครับผม สำหรับวันนี้ฮะรายการ Your Style ต้องขอขอบคุณในสิ่งที่พี่ได้นำให้เราได้เห็นแล้วก็ได้ไปชมรังนกด้วยนะฮะไม่ใช่ห้างธรรมดายังเป็นห้างที่มีรังนกอีกด้วย สำหรับผู้ชมทางบ้านอย่าลืมนะฮะ ติดตามรายการ Your Style ทางช่อง 4 เคเบิล 93 ทุกวันอังคารและเสาร์เวลา 5 ทุ่มครึ่ง และเพื่อนๆที่กำลังจะแนะนำใครเข้าสู่รายการผ่านทาง Facebook Your Style ทางเราจะมีของกำนัลกลับไปให้ ซึ่งเป็น CD ของ Trick or Treat วงในแนว Rockabilly อย่าลืมนะฮะ Your Style คนต่อไปอาจเป็นคุณ อะไรนะ Porsche 911 Turbo S หลังจากที่ได้นั่งรถดริฟต์แล้ววันนี้เรามานั่งรถหรูกันมั่ง น่าสนใจมากๆ ภายในรถเนี่ย พูดถึงงานตัดเย็บนี่ค่อนข้างละเอียดนะพี่นะ decorate ดี วันนี้โชคดีมากๆเลยครับ ได้มานั่งรถสปอร์ตปอร์เช่ซึ่งก็เป็นความฝันของผมอย่างหนึ่ง แล้วก็โชคดีที่ผมมีเพื่อนพี่เหมือนเพื่อนอย่าง P'Wisit เนี่ย นะเพื่อนดีๆกัน แล้วก็มีของที่เราชื่นชมได้มาสัมผัส
ว่า เหมือนกับว่าเราขับอย่างเงี้ย
ครับ
อารมณ์ที่เราทำงานหรือเราขับไปเที่ยวชิลอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะรู้สึกเราขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเห็นไหมก็จะประหยัดน้ำมันเป็นมี 7เกียร์
อ่าฮะ ปกติอ่าฮะ ครับ
เกียร์7 speed
ครับ
ก็จะขับเรื่อยๆมันเปลี่ยนเกียร์เราแทบจะไม่รู้เลยเนี่ยนี่เกียร์5แล้ว
ครับ เออ
ยังไม่รู้เลย
นิ่มจริง
แต่ในเมื่อเราบอกว่าเฮ้ยอารมณ์กูอยากจะบู๊เว้ย
ครับ
ก็กดสปอร์ตขึ้นมา เห็นไหมครับนี่เสียงรอบเปลี่ยนเลย
อ๋อ อ๋อ
มันจะแรงขึ้น
โอ
โดย้อัตโนมัติเลย
แรงจริง
มันจะเปลี่ยนบุคลิกรถไปเลย
แรงจริง
ใช่ไหมฮะ
ยอมรับ
มันก็จะเปลี่ยนบุคลิกรถไปเลย
พี่ สุดยอดอ่ะ
ก็คือแบบคุณจะให้งงว่ารถ
<laughs> เออแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะสปอร์ตเนี่ยนะ
ปุ่มนี้แล้วมันจะมีปุ่มสปอร์ตพลาสติกไว้แข่งในสนาม
โอ้
คือตรงนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่แบบใช้งานขึ้นมาก็คือหนึ่งสปอร์ตคือเราไว้ขับเล่นบนถนนแต่เราต้องการที่แบบจะ
ครับ
enjoy feeling อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นสปอร์ต
ครับ
อย่างเงี้ยฮะเห็นไหมครับรอบเสียงเครื่องจะเปลี่ยนแล้ว
ใช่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 
รถท่อจะดังขึ้นมาทันทีเลย
ใช่
แล้วรถจะรู้สึกเหมือนกับ aggressive
เราจะพร้อมพร้อม
พร้อมที่จะ ทำงานเลย นะฮะ พร้อมที่จะทำงานโดยทันทีกลายเป็นแบบบุคลิกเปลี่ยนเลยนะฮะ
ใช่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  ครับ
โดยที่ว่าแบบ
เออ แล้วเบรกนี่ค่อนข้างมั่นใจเลยเนาะ
เบรกนี่ ใช่ฮะ
ต้องมั่นใจเลย
เห็นไหมมันก็เพราะแต่ในเมื่อเวลาเฮ้ยขับแล้วเฮ้ยตะกี้มันดังนี่หว่าเงียบแล้ว
ใช่ เงียบละก็เหมือนรถใช้งานได้
กลายเป็นรถใช้งานได้ปกติ
ตัวปกติเออก็ตอบสนองไลฟ์สไตล์ที่เป็นชีวิตประจำวันได้ด้วย
แล้วปุ่มไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้ปรับแค่กำลังเครื่องอย่างเดียว
ครับ
มันก็จะปรับในส่วนของ comfortable คือพวกโช้คพวกอะไรต่างๆด้วย
อ๋อ
นะฮะ
หนึ่งปุ่ม control ได้แทบจะเกือบทั้งคันนะพี่นะ
ครับแล้วเหมือนกับเราขับอย่างเงี้ยเราบอกเอ้ย รู้สึกเราขับเร็วแต่เราไม่ได้ขับแบบเป็นสปอร์ตนะคือแบบต้องการขับประหยัดน้ำมันแต่ว่า
ครับ ครับ
รู้สึกโช้คนิ่มไปแล้วก็ปรับโช้คให้มันแข็งได้กดเนี้ยโช้คมันก็จะแข็ง โช้คมันก็จะแข็งขึ้นแต่ไม่ใช่แข็งนะคือมันหนึบขึ้น
อ๋อ ครับ หนึบหนึบหนึบ
หนึบขึ้นเราใช้ความเร็วสูงเงี้ย
อ่า ครับ
หนึบขึ้น
โอเคครับตอนนี้เปลี่ยนตำแหน่งกันนิดนึงจากคนขับมาเป็นจากคนนั่งมาเป็นคนขับ ว้าวอารมณ์ความเป็นสปอร์ตมีจริง คันเร่งเหยียบมากไม่ได้นะ
เหยียบไปเลยพี่
เพราะว่ารู้สึกว่ามันพร้อมจะพุ่งทะยานอยู่ตลอดเลยอ่ะ
ลองเหยียบดูพี่ลองเหยียบดู
พี่ไปกดปุ่มสปอร์ตทำไม ผมอยากขับธรรมดา
กดสปอร์ตไปเลยพี่ธรรมดาก็ไม่ได้ขับกันเอาไว้ขับ